มันสามารถบีออกอย่างนี้ได้เลย เนี่ย เนี่ยบางพันสามารถบีออกอย่างนี้ได้เลย โอ้โห สวยงามมากอะ คือแบบ ใฝ่ฝันมานานแล้วไม่ได้กินนานแล้ว นวลทองจันทร์เนี่ยผมหามานานมากแล้ว ให้ดูว่ามันสวยแค่ไหนครับ โอ้ ที่ผิวเนื้อเขาก็จะเหมือนแบบเนี่ย เหมือนดวงจันทร์อะขรุขระขรุขระนิดนึง โอ้โห เป็นไงครับ เนื้อดีมาก นี่คือนวลทองจันทร์แบบราคาสูงขึ้นมาหน่อย โลละ200อัพ200กว่าอัพ เป็นไงครับ สวยงามมากจริง โอ้ ระยะนี้คือระยะแบบหามกำลังกิน ถ้าใครชอบกินหาม ปุ๊บ นี่ โอ้โห คือเนื้อดีมากๆ สุดๆ ตามหาแบบนี้ไปตามหาที่ไหน โอ้โห สุดยอด นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ทุเรียนนวลทองจันทร์1ภู ภูแรกไม่นับ ทุเรศมากนะ ในการปอกมันจะแตกต่างกันมากเลย ถ้าเราปอกแงะอย่างเงี้ยเละยับ นี่เราปอกแยกออกมาเป็นภูแล้วมา ใส่ใจในรายละเอียดทีละนิดทีละหน่อย เราก็จะรู้เองครับว่าปอกยังไงให้มันดูน่ากิน หน้าคนปอกยังสู้ทุเรียนไม่ได้ สุดยอด สุดยอด ไปแล้วครับผม นี่ เนี่ยดูดิเนื้อแบบ โอ้โห นี่เวลาเราเอามา ใส่นี่ ก็เป็นไง โอ้โห มันก็จะห่อแล้วก็น่ากินขึ้น